ชี้ชัดๆไปเลยค่ะ เกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกร ใครบ้างที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ บอกข่าวชาวบ้านวันนี้นะคะ มาแจ้งเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าตัวเราเนี่ยที่ทำอาชีพนี้อยู่เรียกว่าเกษตรกรไหม และมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่รัฐบาลจะออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เราจะมีสิทธิ์ได้รับด้วยไหมนะคะ วันนี้ไปดูกันเลยค่ะว่าเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรต้องเป็นผู้ที่ประกอบกิจกรรมหรือประกอบอาชีพใดบ้างที่จะสามารถไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ค่ะ สำหรับเกณฑ์การขึ้นทะเบียนมีดังนี้ค่ะ บุคคลในครัวเรือนท่านใดท่านหนึ่งนะคะ หรือว่าหลายคนที่ประกอบการเกษตรฐานทะเบียนเกษตรกรกำหนดให้หนึ่งทะเบียนเท่ากับหนึ่งครัวเรือนค่ะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป โดยต้องประกอบกิจกรรมดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทำนาหรือทำไร่ หรือทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไปค่ะ สอง ปลูกผัก หรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับ หรือเพาะเห็ด หรือปลูกพืชอาหารสัตว์ หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งงานขึ้นไปค่ะ สาม ปลูกไม้ผลยืนต้น หรือว่าปลูกสวนป่า หรือว่าปลูกป่าเศรษฐกิจแบบสวนเฉพาะ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งไร่ และมีจำนวนต้นไม้ตั้งแต่สิบห้าต้นขึ้นไปค่ะ สี่ ปลูกไม้ผล หรือไม้ยืนต้นแบบสวนผสม หรืออย่างใดอย่างหนึ่งรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งไร่ และมีจำนวนต้นตั้งแต่สิบห้าต้นขึ้นไปค่ะ ห้า เลี้ยงแม่โคนมตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปค่ะ หก เลี้ยงโคหรือว่ากระบือ อย่างใดอย่างหนึ่งรวมกันตั้งแต่สองตัวขึ้นไปค่ะ เจ็ด เลี้ยงสุกร แกะ แพะ หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันตั้งแต่ห้าตัวขึ้นไปค่ะ แปด เลี้ยงสัตว์ปีกตั้งแต่ห้าสิบตัวขึ้นไป เก้า เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สิบ ทำนาเกลือสมุทรตั้งแต่เนื้อที่หนึ่งไร่ขึ้นไปค่ะ สิบเอ็ด ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม หรืออย่างใดอย่างหนึ่งรวมกันค่ะ สิบสอง เพาะเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจและเกษตรอื่นๆ ซึ่งได้แก่เลี้ยงผึ้งพันธุ์ ผึ้งโพรงชันโลง ครั่ง จิ้งหรีด ด้วงสาคู ไส้เดือนดิน ชีวพันธุ์ หรืออื่นๆที่มีลักษณะเดียวกันค่ะ ข้อ สิบสาม ประกอบเกษตรหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างรวมกันที่นอกเหนือไปจากหลักเกณฑ์ที่กำหนดตามข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสอง ค่ะ และมีรายได้ตั้งแต่ แปดพัน บาทต่อปีขึ้นไปค่ะ ใครที่ประกอบกิจกรรมตามหลักเกณฑ์ทั้ง สิบสาม ข้อที่กล่าวไปนะคะ สามารถไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ค่ะ สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรนะคะ สามารถขอแบบฟอร์มยื่นคำร้องเพื่อขอขึ้นทะเบียนเกษตร ได้ที่ผู้นำชุมชน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านนะคะ โดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มจากเว็บส่งเสริมการเกษตร หรือขอแบบฟอร์มได้ที่ผู้นำชุมชนเลยค่ะ แล้วกรอกข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วน และฝากผู้นำชุมชนส่งคำร้องให้ค่ะ สำหรับใครที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรไปแล้วนะคะ หรือไม่มั่นใจหรือจำไม่ได้ว่าเราได้ขึ้นทะเบียนไปหรือยังนะคะ สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะเกษตรกร และสถานะของสมาชิกครัวเรือนเกษตรกร โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ farmer dot doae dot go dot th แล้วเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นให้กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักค่ะและให้คลิกคำว่าค้นหา จากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลที่เราได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ อย่าลืมเข้าไปตรวจสอบสถานะเกษตรกร และขึ้นทะเบียนเกษตรกรกันนะคะ เพื่อไม่พลาดสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ